สวัสดีครับผม2 i slong Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่โน้ตเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เนี่ยพี่โน้ตของเราเนี่ยก็จะพาพวกเรามาทำอาหารกันนะครับ อ่ะเราไปเจอกับพี่โน้ตเลยนะครับผมพี่โน้ตครับวันนี้เราทำอะไรกันครับ
ต้มส้มระกำปลากระบอก
อ๋อส้มระกำปลากระบอกนะครับผมอุปกรณ์วันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่โน้ตไหนพาไปดูสิ
มีพริกไทยรากผักชี
ไหนพริกไทยดูพริกไทยก่อน
ครับพริกไทย
พริกไทยขาวหรือพริกไทยดำครับ
พริกไทยขาวครับ
พริกไทยขาวนะครับเราใช้เป็นพริกไทยขาว แล้ว
รากผักชี
รากผักชีนะหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับหั่นแล้วครับ
รากผักชีหั่นนะครับหั่นเรียบร้อย
แล้วก็กระเทียม
เป็นกระเทียม กระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนครับ
หอมแดง เทียมไทยก็ได้เทียมจริงก็ได้อันนี้ผมใช้กระเทียมใหญ่ครับ
อ๋อ ใช้กระเทียมใหญ่ใช่ไหมครับ หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงแล้วก็เป็นขิงซอยใช่ไหมครับ
ขิง ใส่พริกขี้หนูนิดนึง
พริกขี้หนูนิดนึงนะครับ
ต้นหอมขึ้นช่าย
ต้นหอมขึ้นช่ายอันนี้คือเครื่องโรยมันใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ระกำ
ระกำนะครับระกำนี่เราทำยังไงกับมันนะพี่
ก็ปอกก็เอามีดขูดครับ
อ๋อเอาแต่เนื้อมันใช่ไหมครับ
ให้เหลือเอาเนื้อแต่เนื้อมัน แล้วกะปิ
อ๋อ กะปิด้วย
ตาดครับ
อ๋อกะปิตากหอมไหม
หอมหอม
หอมหอมเหมือนเดิม <laughs> อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือปลากระบอกใช่ไหมพี่
ปลากระบอก ครับผม
อ๋อนี่ไซส์ใหญ่เลยนะครับปลากระบอกนะครับพี่โน้ตหยิบขึ้นมาให้ดูสักท่อนหนึ่งนี่ปลากระบอก
นี่
ไหนไหนไหนดูหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้ปลากระบอก สุดยอดครับปลากระบอกเรา <laughs> ปลากระบอกเราอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ
แอ
อันดับแรกเราทำอะไรครับ
เราทำพริกไทยครับ
พริกไทย ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ก็ตำ
ใส่พริกไทย ก็รากผักชี
รากผักชีลงไป ใส่เยอะใส่น้อยนี่มันอยู่ที่อะไรที่คนชอบหรือเปล่าครับพี่ ฮะ
อ๋อพอประมาณครับ
มัน พอประมาณใช่ไหม
ครับผม
มันถ้าเราชอบแบบเผ็ดร้อนอย่างเงี้ยเราใส่พริกไทยเยอะได้ไหมครับ
อ๋อเรา
มันจะเหม็นไหม
ได้ครับไม่เหม็นครับ
ไม่เหม็นเนาะ
เดี๋ยวเรามีพริกช่วยอีกหน่อยนึง
อ๋อนี่นะครับมีพริกช่วยอีกหน่อยนึงครับ นี่เรามาดูลีลาการตำนะครับ เป็นรายการตำของคนตราดนะครับนี่ <laughs> มีแบบ 4G ไหม 4G ไหม <laughs> จังหวะ 4G
นี่กระเทียมครับ
อ๋อมาใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทยได้ไหม ใส่กระเทย
แฮ่
<laughs> ใส่กระเทยไม่เอา เทคนิคการใส่นะครับ เราจะใส่ทีละกลีบนะครับผม เพื่อให้มันละเอียดเนาะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวมันกระเด็นออกนอกครก
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมันกระเด็นนี่เอง <laughs> คือครกมันเล็กไปใช่ไหม
ครกเล็ก
ชอบแบบครกใหญ่ๆก็ไม่บอก
ใส่กระเทียมเสร็จต่อไปเราจะใส่หอมครับ เหมือนเดิมครับ ต้องกำไว้
ใส่ทีละเม็ด
เดี๋ยว ใส่ทีละเม็ดเดี๋ยวมันกระเด็นออกนอกครก ที่ใส่แว่นตำนี่ไม่ใช่สายตาไม่ดีนะครับ กลัวมันกระเด็นเข้าตา ไปเราจะใส่พริกนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ด
ใส่พริกเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะครับ
ครับผม จะได้จัดจ้าน
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่นี่นี่
อยู่ที่ไหน
นี่
<laughs> อยู่ที่แก้วนั้นนะครับหนึ่งแก้วนั้นนะอยู่ที่นั้น
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปิครับ มีของกะปิจากเมืองตราดครับ
นี่ของเขาดีจริงๆครับ ยอมรับเลยครับเนี่ย
เกาะช้างครับ
ที่ไหนนะ
เกาะช้างครับ
เกาะช้าง หอมนะกลิ่นหอมทั่วบ้านเลยกะปิเขา
ต่อไปเราจะใส่ระกำครับนะ ใส่ระกำเพื่อว่าเอามาตำคลุกนิดหน่อยเพื่อให้มันรสชาติมันแตกออกมาครับความเปรี้ยวมันออกมาครับ
อ๋อ คือถ้าเราใส่ระกำลงไปตอนตำเนี่ย คือรสชาติมันจะได้ความเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ครับผม
กลิ่นระกำก็หอมนะเนี่ย ดูหน้าตาหน่อยสิ โอ้ หน้าตาดี หน้าตาดีเหมือนคนทำเลย
แฮ่
อ๋อ หน้าตาดีเหมือนคนทำเลย
พอตำระกำเสร็จ เราจะตักใส่ถ้วยพักไว้ รอน้ำเดือด
อ๋อ ในระหว่างที่เราโขลกเครื่องทุกอย่างเนี่ย เราก็มาเอาน้ำมาตั้งบนไฟใช่ไหมครับ ใส่หม้อไว้เลยใช่ไหม
ครับผม จะได้
อ๋อ ก็คือว่าเวลาเราตำเครื่องเสร็จเนี่ย ก็คือน้ำจะเดือดพอดีเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ นี่นะครับเราก็ตั้งน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็รอน้ำเดือดนะครับ นี่นะครับน้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับผมพี่โน้ตครับน้ำเราเดือดแล้วทำไงต่อครับ
ใส่เครื่องที่เราตำไว้ครับ
ใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไป
โอเค ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับ
อ๋อ หลังจากที่เราเคี่ยวเครื่องของมันได้ที่เลยเราก็ใส่เครื่องปรุงใช่ไหมครับพี่โน้ต
ครับผม
เป็นน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับที่เราใช้เนี่ย
ตาลปี๊บ
แล้วก็เป็น
น้ำมะขาม
น้ำมะขามนะครับ
ใส่ไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวมันขาดเหลือแล้วค่อยใส่ใหม่ก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาที่
ปลาทิพรสนะครับ นี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับทิพรสเนี่ย หลายงานแล้วนะทิพรสเนี่ย ทิพรสนะครับ จากนั้นเราก็ชิม เป็นยังไงครับ
แซ่บ
แซ่บด้วย
นี้เราก็ใส่ปลาได้เลยครับ
น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาดูปลาหน่อย ปลาหน่อย ค่อยๆหย่อนมันลงไปนะครับ ไม่ต้องคนมันเนาะพี่โน้ตใช่ไหม
ไม่ต้องคนครับ จะเป็นข้าวครับ
จัดเรียงปลาให้สวย
พยายามคนให้น้อยที่สุด
ปลากระบอกสดมากเลยนะเนี่ย
หลังเราจากใส่ปลาเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยขิงนิดนึงเพื่อให้รสชาติขิงมันออกมา ผมไปทิ้งสักพัก
ขิงซอย
โรยไหม เราก็โรยด้วย ต้นหอม ขึ้นช่ายครับ
โอเค ใส่หมดไปทั้งถ้วยเลยนี่
หอมขึ้นช่าย
น่ากินน่ากิน
พร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพร้อมตักเสิร์ฟเลยนะครับ
ดูการตักก่อนนะครับ แหม่ปลาเด็ดจริงๆเลย เนื้อปลานี่แน่นๆเลยนะ โอ้โห แน่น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  อืม อืม โอ้ย นี่ครับ
โรยด้วยหอมเจียวครับ
น่ากินมากครับ โอ้เราโรยด้วยหอมเจียวอีกทีนึง
พร้อมเสิร์ฟครับ
โอ้ดูหน้าตากันนะครับนี่ นะครับ ต้มส้มปลากระบอกใส่ระกำนะครับผม รสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับพี่โน้ต
มันจะหวานหวานเปรี้ยวครับ
ออกเปรี้ยว หวานเปรี้ยวเนาะ
แล้วก็มีเผ็ดนิดนึงเพราะถ้าใครชอบเผ็ดเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยครับ
แล้ว อ๋อแล้วมันจะหอมกลิ่น
แล้วแต่ความชอบ
ระกำด้วยใช่ไหมครับพี่โน้ตเนี่ยผมอยู่ตรงนี้เนี่ยคือยังได้กลิ่นเลยเนี่ย
หอมกลิ่นระกำ ครับผมหอมกลิ่นระกำหอมกะปิ
อ๋อ
พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ
ดูหน้าพ่อครัวอีกที สุดยอดครับพ่อครัวคนนี้
Okay. Yeah.